ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้การเงินคุณนั้นพังแน่นอนครับ สาเหตุนั้นมีมากมายหลากหลายนะครับเฮ้ยฉันก็ตั้งใจนะฉันก็พยายามนะแต่ทำไมการเงินฉันไม่ดีขึ้นจริงๆต้องเริ่มต้นตั้งแต่การบริหารความเครียดตัวเองครับนั่นคือวิธีแก้ไขครับตั้งใจดู EP นี้ดีๆนะครับเพราะว่าเราจะมาสอนวิธีการบริหารจัดการความเครียด สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับรายการที่ทำให้เรื่องเงินนั้นกลายเป็นเรื่องง่ายและก็เรื่องสนุกครับ EP นี้พลาดไม่ได้จริงๆครับเพราะบอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้คุณพลาดเรื่องนี้ไปการเงินคุณนั้นพังแน่นอนครับเพราะว่า EP นี้เราจะว่าด้วยเรื่องวิธีจัดการความเครียดทางการเงินการลงทุน วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเคยพูดไว้ว่าถ้าวันนี้คุณคุมอารมณ์คุณไม่ได้คุณก็จะคุมเงินคุณไม่ได้ต้องบอกว่าประโยคนี้จริงมากๆนะครับเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสภาวะจิตใจของคุณนั้นจะมีผลกับการเงินคุณโดยตรงครับถ้าวันนี้คุณจิตใจไม่ดีคุณเครียดนะครับการเงินคุณจะแย่แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นวัฏจักรครับมันเป็นวัฏจักรได้ยังไงมาดูนะครับลองนึกดูนะครับว่าตอนนี้คุณเครียดอยู่ แล้วคุณไปลงทุนตัดสินใจได้ดีไหมครับแน่นอนไม่ดีเพราะว่าคุณเครียดจริงไหม ตัดสินใจได้ไม่ดีเลือกหุ้นผิดกองทุนผิด ขาดทุนเป็นไงครับเครียดไหมทีนี้เครียดกว่าเดิมพอเครียดกว่าเดิมไปตัดสินใจใหม่แย่กว่าเดิมขาดทุนหนักกว่าเดิมเครียดตัดสินใจแย่ขาดทุนแล้วก็วนเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆมันก็เลยทำให้หลายคนแปลกใจว่าเฮ้ยฉันก็ตั้งใจนะฉันก็พยายามนะแต่ทำไมการเงินฉันไม่ดีขึ้นเพราะว่าไม่เข้าใจว่าจริงๆต้องเริ่มต้นตั้งแต่การบริหารความเครียดตัวเองครับเพราะฉะนั้นตั้งใจดู EP นี้ดีๆนะครับเพราะว่าเราจะมาสอนวิธีการบริหารจัดการความเครียดถ้าความเครียดคุณดีหายไปปุ๊บตัดสินใจคุณจะดีขึ้นและผลตอบแทนคุณก็จะมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะเริ่มต้นที่กดไลค์ก่อนเลยนะครับให้รู้ว่าพร้อมแล้วถ้าพร้อมมากกดแชร์แล้วก็ Subscribe ไปเลยแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าเราแบบพร้อมมากๆนะครับ เริ่มต้นคือต้องรู้สาเหตุก่อนครับว่าทุกวันนี้เราเครียดเรื่องการเงินการลงทุนอย่างไรบ้างและเราเครียดเพราะว่าอะไรต้องบอกว่าสาเหตุนั้นมีมากมายหลากหลายนะครับตั้งแต่1คือเงินไม่พอใช้ รายได้น้อยเกินไปเงินสำรองฉุกเฉินไม่มีลงทุนแล้วขาดทุนยอดขายลดลงเงินเดือนลดลงโดนไล่ออกเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเช่นมีคนป่วยในบ้านต้องซ่อมบ้านซ่อมรถเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นข้าวของแพงขึ้นต้องบอกว่าสาเหตุที่ทำให้คุณเครียดนั้นเห็นไหมครับว่ามีเยอะมากเลยแชร์ข้างล่างได้ไหมครับว่าตอนนี้คุณเครียดเรื่องเงินอะไรบ้างนะครับลองแชร์ดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วต้องบอกว่าไอ้ที่เครียดเนี่ยคือเครียดจริงๆไม่ได้คิดไปเองนะครับเพราะว่าบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำอย่าง McKinsey เนี่ยเขามีการทำวิจัยนะครับค้นพบว่าคนทั่วโลกเลยทั้งยุโรปอเมริกาเอเชีย9ใน10คนบอกว่าตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ความเป็นอยู่ที่ดีๆนั้นลดลงอย่างรวดเร็วและความสุขนั้นก็น้อยลงด้วยครับนอกจากนั้นเขายังบอกด้วยว่าตั้งแต่มีโรคระบาดเนี่ยความเครียดด้านการเงินนั้นเพิ่มขึ้นมากครับใครเป็นแบบนี้บ้างคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ part แรกว่าสำคัญแล้วนะครับ part 2สำคัญกว่านั่นคือวิธีแก้ไขครับมีวิธีแก้ไขอะไรบ้างเริ่มต้นที่ข้อแรกครับข้อแรกคือเช็คสถานะทางการเงินของตัวเองครับ เราต้องรู้จักตัวเองจริงๆครับว่าสถานะการเงินเราเป็นยังไงอย่างถ่องแท้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เรามีหนี้มากเกินไป ตอนนี้รายได้ไม่พอรายจ่ายเป็นต้น เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาคือเราต้องยอมรับก่อนว่าเราเนี่ยมีปัญหาครับ พอเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรเราก็มาหาทางแก้ไขกันคือ solution ครับ แน่นอนว่า 2 อย่างที่ทำได้ง่ายสุดเลยก็คือ 1 คือหารายได้เพิ่มกับลดรายจ่ายลงครับ ลองคิดตามนะครับว่าเท่านี้คุณมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น คุณใช้จ่ายน้อยลงแปลว่าเงินออมเงินเก็บก็มากขึ้น ปัญหาการเงินน้อยลงไหมครับ แน่นอนมันต้องน้อยลงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ข้อ 2 ติดตามและจำกัดการใช้จ่ายของตัวเองครับ อันนี้จะสอดคล้องจากข้อแรกนะครับ ถ้าตอนนี้นะคุณมีสภาวะแบบนี้คือเดือนชนเดือน เงินออมไม่มี หรือรายจ่ายมากกว่ารายได้ ต้องตั้งใจฟังข้อนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปมีสถิติมาฝากครับ 60 40 ครับ จากสถิติหลังบ้านเนี่ยมันโชว์ว่าจากคนที่ดูเนี่ยตอนนี้สมมติมี 100% นะครับ จะมีคนที่ subscribe ไปแล้วเนี่ย 40% ด้วยกัน และจะมี 60% ครับ ดูเรานะ แต่ยังไม่ subscribe ก็อยากจะเชื้อเชิญครับว่า subscribe เถอะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีทุกสัปดาห์ วิธีการที่คุณทำคือคุณต้องเช็คครับว่าคุณใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างครับ แล้วไม่ได้ทำแค่วันเดียวทำเงี้ยทุกวัน แล้วคุณจะได้รู้ครับว่าเงินมันรั่วไปไหนบ้าง ค่ากินเท่าไหร่ เดินทางเท่าไหร่ ของมันต้องมีเท่าไหร่ ฟุ่มเฟือยเท่าไหร่ แล้วก็แน่นอนต้องตัดของไม่จำเป็นออกไปครับ เพราะจริงๆส่วนมากแล้วเนี่ยสิ่งที่มันทำให้คุณเดือดร้อนคือของไม่จำเป็นนี่แหละครับ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าทำสองอย่างคู่กันเลยนะ เป็นไงครับ เงินเก็บต้องมากขึ้นจริงไหม เงินเก็บมากขึ้น ความเครียดคุณก็จะน้อยลงครับ ข้อ 3 อย่าใช้อารมณ์ชั่ววูบ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกออกแบบมาให้เลือกของที่ชอบกับไม่ชอบ จะต้องเลือกของที่ชอบ ถ้าภาษาอังกฤษคือ pleasure and pain จะต้องเลือก pleasure ก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็คือสิ่งที่เราชอบใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ กินของที่ชอบกับออกกำลังกายเลือกอะไร แน่นอนคนก็มักจะเลือกกินของที่ชอบ ทั้งที่รู้นะว่าออกกำลังกายดีนะครับแต่เพราะว่าออกกำลังกายมันเป็น pain ไง กินดีอร่อยมันเป็น pleasure นึกออกไหมครับเหมือนกันกับการเงินเหมือนกันคือช้อปปิ้งอ่ะมันเป็น pleasure คือความสบายใจความสุข ทั้งที่รู้ว่า ปลายทางควรจะต้องมีเงินเกษียณนะ แต่มันอีกไกลไงครับ มนุษย์เราถูกดีไซน์มาให้เลือกของระยะสั้นก่อนเสมอครับ มันก็เลยทำให้ยาวๆก็เลยไม่ค่อย work ครับ แล้วเราจะแก้อารมณ์ชั่ววูบได้ไง คือข้อ 4 ครับ เราเนี่ยต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ คุณมีเป้าหมายชัดเจน ระหว่างทางคุณก็จะไม่หลงครับ ก่อนทำอะไรคุณจะคอยคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำระหว่างซื้อของกับเก็บเงินระยะยาว ไว้ให้พ่อแม่ ไว้ให้ตัวเอง ไว้ให้ลูกใช่ไหมครับ นอกจากนั้นนะครับ การที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยคือ ระหว่างทางคุณเจอปัญหาด้านการเงิน เช่น โดนไล่ออก ยอดขายตก ลงทุนผิดพลาดก็แล้วแต่ เชื่อไหมว่าคุณก็จะลุกขึ้นมาทุกครั้ง เพราะว่าเป้าหมายคุณชัดเจนไงครับ และคุณก็จะพัฒนาตัวเองด้วย เพราะคุณรู้ว่า เช่น ฉันจะมีเงินเก็บเป็น 10-20 ล้านตอนอายุ 60 เฮ้ย ฉันรู้เท่าเดิมไม่ได้ ฉันต้องรู้มากกว่านี้ เคยเป็นแบบนี้ไหมครับ อยากทำคอนเทนต์แต่ไม่รู้ว่าทำยังไง ยอดวิวเยอะแต่ไม่มีคนซื้อทำคอนเทนต์ดีมาก แต่เข้าถึงคนน้อย ทั้งหมดมีคำตอบในคอร์สนี้ครับ คอร์สนี้สอนโดยทั้งพี่พอแล้วก็พี่ฟอนนะครับจากประสบการณ์ตรงครับที่ทำมายาวนานหลายปี ซึ่งพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสสอนคนมาแล้วนะเป็นแสนคนนะครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศ สนใจติดต่อขอราคาพิเศษได้ที่ Line @PaulOnlineStore ครับ ข่าวดีครับ ถ้าคุณเป็น subscribers หรือ members นะครับของ Money Matters ได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะ ติดต่อได้ที่แอดมินเลยครับ เห็นไหมครับว่าเป้าหมายมันสำคัญขนาดไหน ข้อ 5 ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ ถ้าเราเนี่ยคิดไม่ออก หรือถ้าเราไม่รู้จริง ก็ต้องปรึกษาคนที่เก่งกว่าจริงไหมครับ เพราะว่าการเงินมันมีหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่หาเงิน ออมเงิน ลดค่าใช้จ่าย มันต้องมีการลงทุนมาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ มันต้องมีความรู้ แล้วบางครั้งเนี่ยเราทำงานซะจนยุ่งแล้วเนี่ยเราก็เลยไม่ค่อยเหลือเวลามาศึกษา หรือไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลการลงทุน ยังไม่รวมว่าระหว่างทางการลงทุนของคุณเนี่ยเป็น 10-20 ปีเนี่ยมันต้องมีวิกฤตเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ เช่นโรคระบาดก็มีสงครามก็มี และถ้าเราไม่รู้จริง ๆ ทางออกที่ดีกว่าคือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และก็นักวางแผนด้านการเงิน เพื่อให้เขาเนี่ยช่วยจัดการการเงินของเราครับ ทีนี้พอพูดถึงผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้องเป็นคน แต่ยุคนี้ด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้นมากนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วนะครับ เราสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น เข้ามาดูแลการลงทุนของเรา อย่างเช่น StashAway เป็นต้น StashAway เนี่ยคือแพลตฟอร์มบริหารการเงินการลงทุน หรือ Digital Wealth Management ชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เป็นการให้บริการการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกด้วยเทคโนโลยีครับ โดยลงทุนผ่าน ETF บนแอปพลิเคชัน ที่เพิ่งมาเปิดตัวในเมืองไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการมากกว่า 30,000 ล้านบาท และมีลูกค้ามากกว่า 170 ประเทศทั่วโลก ปัจจุบันเนี่ยเปิดบริการที่สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง ดูไบ และไทยครับ ซึ่ง StashAway เนี่ยได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจในทุกประเทศ โดยในประเทศไทยเนี่ย StashAway ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ จัดการกองทุนส่วนบุคคล จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้ปลอดภัยอย่างแน่นอน จุดเด่นของ StashAway คือเขาบริหารจัดการความเสี่ยงให้กับนักลงทุน โดยนักลงทุนเนี่ยสามารถเลือกความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ซึ่งความเสี่ยงเนี่ยมีอยู่ 12 ระดับด้วยกันครับ หรือที่เรียกว่า StashAway Risk Index หรือว่า SRI โดยมีระดับความเสี่ยงตั้งแต่ 6.5 ถึง 36%และ StashAway เนี่ยจะคอยบริหารพอร์ตให้ระดับความเสี่ยง เป็นไปตามที่เราเนี่ยได้เลือกไว้ในแบบที่ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม ข้อดีของการเลือกระดับความเสี่ยงแบบนี้ก็คือทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้จริงๆครับว่าความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยใช่เราหรือไม่ และสบายใจได้ว่ามีโอกาสน้อยมากครับที่พอร์ตจะติดลบเกิน SRI ที่เราเลือกไว้นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับเขาเนี่ยยังให้ความสำคัญกับการลงทุนเพื่อเป้าหมายทางการเงิน โดยแบ่งพอร์ตออกเป็น 3 แบบครับ 1 คือ General Investing เหมาะกับคนที่อยากลงทุนระยะยาว กระจายการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลก พอร์ตนี้สามารถเลือกระดับความเสี่ยงได้ด้วย StashAway Risk Index หรือว่า SRI 2 คือ Goal Based ลงทุนตามเป้าหมายทางการเงิน สิ่งที่พิเศษมากกว่าข้อแรกก็คือ ทาง StashAway เนี่ยจะมีระบบที่คอยวางแผนการเงิน ให้มีความเหมาะสมกับนักลงทุนแต่ละคนโดยเฉพาะ โดยคำนึงถึงสถานะการเงิน และความสามารถในการรับความเสี่ยง ช่วยออกแบบเลยครับว่าเป้าหมายแบบนี้เนี่ยต้องลงทุนเดือนเท่าไหร่ ความเสี่ยงได้ขนาดไหน พอร์ตหน้าตาเป็นยังไง และคอยติดตามพอร์ตเพื่อแนะนำแล้วก็ปรับความเสี่ยง เมื่อใกล้ถึงเป้าหมาย จะได้สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้เมื่อถึงเวลา และไม่จมไปกับอะไรที่มันเสี่ยงสูงๆ 3. การลงทุนกับ megatrend ระดับโลก หรือว่า Thematic Portfolio ที่ผมเนี่ยได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ERA ด้วยครับ เป็นเทคโนโลยีที่จะคอยบริหารพอร์ตของคุณ ตามความเสี่ยงที่คุณตั้งไว้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยค่าธรรมเนียมเขาเป็นมิตรมาก แค่ 0.2 ถึง 0.8% เท่านั้นเองครับ นอกจากนั้นยังไม่มีการจ่ายยิบย่อยระหว่างทางด้วยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับ EP นี้เรารู้ไปแล้วนะครับว่าความเครียดมีผลกับการลงทุนอย่างไรนะครับ และเราก็รู้ด้วยว่าวิธีแก้ความเครียดทำอย่างไรนะ แนะนำว่าคุณดู EP นี้ซ้ำได้นะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับ และถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์ให้เราได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ แล้วไปเจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ